ทุกคน ระวังนะตัวนี้หนึ่งในเต่าที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก ตัวนี้ก็ หลักหมื่นต้นๆนะ ตัวนี้เป็น crayon ตัวนี้เป็น peacock ที่นี่ไม่ได้มีแค่ Diamondback นะ ที่นี่มี Diamond Map ด้วย
เต่าซ่ามหาประลัยครืด
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เต่าซ่ามหาประลัยนะครับผมวันนี้เรามากันที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาเช็คดูว่าเดือนพฤษภาคมนี้นะครับมีเต่าอะไรอยู่ในตลาดบ้าง แต่ว่าก่อนที่จะไปดูเต่านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเต่าซ่ามหาประลัยด้วยนะครับผม ไปดูกันเลยครับ โอเคครับทุกคนร้านแรกที่เราจะมาเลยนะครับ ก็คือร้าน Diamond Pet Shop ด้านหลังนี่เอง ร้านนี้เป็นร้านโปรดอันดับหนึ่งของผมเลยเพราะว่าเป็นร้านที่มีเต่าน้ำเยอะที่สุดในจตุจักรก็ว่าได้ เข้าไปดูกันว่าวันนี้เขาจะมีอะไรกันบ้าง ตู้แรกนะครับทุกคนนี่คือเต่า Black Knob Map นะครับผม ตัวนี้มันจะต่างกับเต่า Map ธรรมดาก็คือตรงเอ่อเขามีหนามแหลมขึ้นมากลางหลังนะ มันก็เลยเป็นจุดเด่นของเต่าชนิดนี้นะครับผม ที่ร้านนี้นะ ก็คือเป็นไซส์ที่ปลอดภัยแล้ว เอาไปเลี้ยงต่อได้เลย กินอาหารเก่งแน่นอนนะครับผม เรามาดูตู้ต่อไปกันดีกว่า ตู้ต่อไปเนี่ยเป็นเต่าที่กำลังฮิตมากๆตอนนี้เลยก็คือเต่าญี่ปุ่นเอ่อ คาราเมล อ๋อไม่ใช่ เอ้ยตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าเอ่อ Creamsicle นะครับ ไม่ใช่คาราเมลนะ แล้วมันต่างกับคาราเมลยังไงครับ
คาราเมลตรงนี้
คือเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ ตู้นั้นไม่ใช่คาราเมลนะ ผมนึกว่าเป็นคาราเมล จริงๆตัวเนี้ยคือคาราเมลทุกคน อ่ะ คาราเมลก็จะเป็นกระดองสีเหลืองปนน้ำตาลนะ แล้วก็ดวงตาเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับผม ส่วนตัวที่คุณพี่เขาบอกว่าเป็น Creamsicle เนี่ย ตัวเนี้ยแปดพันห้าเรามาดูกันซิว่าเขาแตกต่าง อ๋อเขาจะมีความขาวกว่าทุกคน
เนี่ยมันชมพูอย่างนี้เลย
คือตัว Creamsicle เนี่ยเป็นชมพู แล้วก็คาราเมลเนี่ยเขาจะออกเหลืองน้ำตาลกว่า ส่วนสีดวงตาก็เหมือนกัน สีดำเหมือนกัน เป็น ruby eye นะครับ
ถ้าส่องไฟ
อ่ะ เห็นไหมซูมเข้าไปเลย อืม ตัวนี้ก็ ruby eye ด้วยใช่ไหมครับ
อืม
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันจะรูเบียชัดเจนกว่า
อืม ruby eye นะครับ ก็คือเป็นตาสีดำแล้วก็มีเอ่อเหลือบสีแดงด้านในนะครับผม อืม ซึ่งอันนี้เกิดจากคาราเมลผสม charcoal หรือเปล่า
อ่า ใช่ชาโค
คือตัวเนี้ยเกิดจากการผสมของ morph พิเศษอีกทีหนึ่งอาจจะเป็น charcoal ผสมคาราเมล อันนี้ผมก็ไม่แม่นเท่าไหร่นะใช่แต่ว่าเจ้าตัวเจ้าตัวคาราเมลเนี่ยคือตอนเนี้ยมีทั่วไปละ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยคือพิเศษขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับผมเรียกว่าอะไรนะครีม Creamsicle
เทียมซิสโก
Creamsicle ครับไม่รู้ว่าออกชื่อถูกหรือผิดนะ ถ้าออกชื่อผิดก็ลองมาเขียนคำอ่านในคอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเอากลับนะครับ
ครับครับครับ
อันนี้อะไร นี่ อันเนี้ยอยากได้มาตั้งนานแล้ว เขาเป็นเอ่อเขาเป็นเต่า reef เต่า reef ตอนเนี้ยคือมีแต่คนอยากเลี้ยงนะ เพราะว่าเขาว่ากันว่ามันเป็นเต่าที่มีขนาดไม่ใหญ่มากใช่ไหมถ้าที่เราเห็นตามร้านหน้าตลาดทั่วไปเนี่ยเขาก็จะตัวละ สองสามร้อย บาท แต่ว่าที่นี่ หมื่น up ทำไมถึงหมื่น up มาดูใกล้ๆเลย นี่คือเป็นเต่า albino reef นะครับผมก็คือเป็นเต่าเผือก คือถ้าถ้าผม ถ้าผมแบบมีงบถึงนะก็อยากซื้อไปเพราะว่ามันเอาไปทำต่อได้ ใช่ สมมุติถ้าเรามีตัวเผือกตัวหนึ่งใช่ไหมเอาไปผสมกับตัวธรรมดาตัวหนึ่ง ปุ๊บ ได้ลูก het มาต่อไปรวยเลย ขายได้ตัวละ หลักหมื่น น่ารักมากครับ แล้วก็เป็นไซส์ที่ปลอดภัยแล้วด้วย น่ารักมาก อันนี้อายุน่าจะประมาณ หนึ่งปี
อืมยังไม่ถึงนะ
ยังไม่ถึงหรอครับ
ห้าหกเดือนประมาณนี้
อืม ประมาณห้าหกเดือน ทุกคน อันนี้คือเป็นเต่า Albino Chinese Reef นะครับผม เดี๋ยวผมจะขอจับหน่อยนะ เกิดมาไม่เคยได้จับเลยอะอ่ะ ลองดูลองดู โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูเอ่อ Albino Reef ใกล้ๆนะครับผม ซึ่งตอนเนี้ย ในไทยอ่ะผมยังไม่ค่อยเห็นมีใครทำได้นะ ถ้าคุณแบบเป็นสายเพาะพันธุ์เต่านะ มาจัดเถอะสักตัว ผมก็เป็นสายเพาะพันธุ์เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวขอลองงบงบให้ถึงก่อนแล้วกันนะครับ ได้แล้วนี่นะครับ ทุกคน โห นี่คือ Albino Reef นะครับผมกระดองไม่มีเบิ้ลเลยนะ กระดองสวยมาก ดูสิ โห ตัวนี้ก็ หลักหมื่นต้นๆนะ แต่ผมคิดว่ามันคุ้มต่อการลงทุนมาก ถ้าคุณอยากจะเพาะพันธุ์เต่านะครับผม เอ่อ อายุเขาผสมพันธุ์กี่ปีครับสามปีสี่ปี
ประมาณสามปีกว่าก็ผสมพันธุ์ได้แล้ว
อ๋อสามปีกว่าผสมพันธุ์ได้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลงทุนนะ ซื้อตัวนี้ไปเก็บไว้สักสามปี <laughs> อันนี้นะครับ ทุกคน Yellow Spot ครับ ตัวนี้สองหมื่น กว่ากว่า บอกได้แค่นี้สองหมื่นกว่ากว่า ให้ดูอ่ะ ดูความสวยงามของเขา อันนี้เป็น หนึ่งในเต่าที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกนะครับผม คือเต่าที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกเนี่ยจะมีทั้งหมดสามสปีชีส์ด้วยกันนะครับ ก็คือเอ่อเต่า stinkpot เอ่อเต่าอะไรนะ นานัส เต่าเอ่อ dwarf เต่า dwarf ที่บ้านเรามีนะครับผม แล้วก็เป็นเย็นเป็น spotted turtle นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ใช่เป็นสปีชีส์ที่เล็กที่สุดในโลกหรือเปล่า แต่ก็ยังถือว่าเป็นสปีชีส์ที่ตัวเล็กอยู่ดีนะครับผม อืม น่าสนใจมากๆ ตัวนี้ตัวนี้ทุกคนพาสเทล อันนี้เป็น pastel crayon นะครับผมตัวผู้ ซึ่งเขาบอกว่าตัวผู้เนี่ย ที่มันเป็นพวกเต่า morph พิเศษนะ เพศผู้เพศผู้เนี่ยจะมีโอกาสเกิดได้น้อยมากๆนะ เพราะว่ามันเกิดจากการแบบผสมมาเยอะนะครับ ดู
ตัวผู้
อ่ะดูเล็บก็รู้แล้วเนี่ย
อ่าตัว
นี่ แล้วก็เหมือนจะดุด้วยนะ เหมือนจะดุด้วยนะดุด้วยนะตัวนี้ ว้าว
ถ้าออกมา
ซูมเข้าไปตรงหัวเขาหน่อยได้ไหมสีสวยมากเลยอะ สวยนะ อืมนี่ตัวนี้ตัวผู้นะทุกคน ตัวนี้ ตัวนี้ประมาณสามหมื่น อยากได้มากๆ ใครกำลังหาตัวผู้ไปทำนะ ที่นี่ อันนู้นเป็นตัวผู้อีกตัวหรือเปล่าครับ
ก็ตัวผู้
อืม
ตัวนี้เป็น peacock
ตัวนี้เป็น peacock นะครับ ตัวนี้เป็น crayon ตัวนี้เป็น peacock ดูซิว่าลายเขาต่างกันหรือเปล่า ต่างกันไหม นะครับ อันนี้ก็ตัวผู้เหมือนกัน ดูได้จากหางของเขา ซูมหาง นะครับผม ต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยเต่าไซส์แบบ พร้อมผสมพันธุ์หรือว่าไซส์ใกล้พร้อมผสมพันธุ์เนี่ยเยอะมากๆสำหรับสายเพาะพันธุ์นะ ตรงมาที่ร้านนี้เลย จะได้ไม่ต้องไปซื้อตัวเล็กแล้วก็รออีก สองสาม ปีนะ ตามมาร้านนี้ได้ครับผมขอบคุณครับ สิ่งที่ร้านนี้มีเยอะนะ ก็จะเป็นเต่า Diamondback เยอะแค่ไหนดูตู้นี้
แต่มันแบบ
Diamondback เยอะมาก แล้วไม่ใช่แค่ตู้เดียวทุกคนดู
นี่เลย
เยอะไหม มันเยอะมากเลยอ่ะ คือ Diamondback นี่เขาจะแบ่งออกเป็นสายพันธุ์แยกอีกเยอะนะครับผม ที่นี่มีสายพันธุ์แยกอะไรบ้างครับ
ปกติแล้วมันจะมีลายจุดลายจุดแต่ว่าที่นี่ไม่มีแล้ว
ไม่มี
อ่าคือตัว
ถ้าลายจุดจะเป็นตัวราคาถูกที่สุด
ถูกที่สุดประมาณสามสี่พัน
อืม ครับ
ถ้าขึ้นไปมันจะเป็น concentric
Concentric
อ่า
ครับผม Concentric นี่คือเอ่อลายยาวต่อกัน
ใช่เป็นขีดเป็นขีด
ใช่ไหมครับอ่า แล้วไอ้ตัวที่เขาเรียกว่าเป็น ornate นี่มันเป็นยังไง
ออนเน็ต ออนเน็ตคือ
นี่ไหม
ใช่ใช่ใช่นั่นคุณน่าจังหวัดอ่ะอยู่ที่สหรัฐอ่ะ
อ๋ออ๋อมาจาก ornate มาจากคนละจังหวัดนะครับ
อ่ามาจากคนละจังหวัดใช่
คนละรัฐกัน ซึ่งลักษณะเด่นของ ornate เนี่ยเขาไม่ได้มีขีดเหมือน concentric นะ แต่ว่าเขาจะออกแบบแก้มแดงอมชมพู
อืม
แล้วก็ลายกระดองจะ มืดกว่า
ใช่
ลายกระดองจะดำกว่านะครับผมอ๋อแต่ว่ากระดองเขาอะมีความแหลม ยึกมีความหยักกว่า
ครับ
นั่นเอง ซึ่ง ornate ราคาจะแพงกว่า concentric
แพงกว่าเยอะเลย
แพงกว่าเยอะเลย อันนี้ผมไม่รู้เรื่อง Diamondback เลยนะ เลยต้องมาถามหาความรู้หน่อย คือ หลักๆเนี่ยจะมีเป็นสองสายพันธุ์ เป็น Ornate กับ Concentric
ใช่ใช่ใช่
แค่นี้
แต่ว่าตอนนี้มันพัฒนาออกมาแล้วมันมีเอ่อเท็กซัส Super Texas อ่าเผือกก็ยังมี แล้ว
อ๋อ อันนี้ไม่ผสมใช่ไหมครับ เป็น Diamondback แท้ ตัวนี้นะครับเกิดจากการผสมเลือกสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับ ผสมหลาย ๆ รอบจนเกิดเป็นสีแบบนี้นะ ซึ่งปกติเนี่ย Diamondback ปกติเนี่ยกระดองเขาอาจจะสีเข้มหน่อย แต่ตัวเนี้ยเขาอาจจะนำตัวที่สีอ่อนที่สุด ตัวที่ลายเส้นชัดที่สุดมาผสมกันเรื่อยๆ จนทำให้เกิดเป็นเด็กที่มีสีอ่อนแบบนี้นะครับผมคือแบบเขาเรียกว่าแบบเป็นเกรดพรีเมียมเลยก็ว่าได้นะทุกคน อืม ดูสิ สวยไหม โอ้โห คือมาร้านเนี้ยบอกเลยว่าเปิดโลกเรื่องเต่าน้ำมากนะ ใครกำลังสนใจเรื่องเต่าน้ำนะ เข้ามาเดินเล่นได้ อันนี้เป็น Diamondback เหมือนกัน แต่
Super Texas
Super Texas ทุกคนตอนนี้ผมงงกับ Diamondback มากครับ เพราะว่า
เนี่ยสองตัวนี้ก็เป็น Super Texas
Super Texas Texas นี่คือลายหน้าเขาจะเป็นจุด
อย่างนี้
ทุกคนนี่คือ Super Texas นะ ซึ่งเต่า Diamondback Texas ทั่วไปอ่ะเขาจะเป็นจุดเล็กๆ แต่ว่าสองตัวเนี้ยเขาเกิดจากการคัดเลือกตัวที่มีลายจุดใหญ่ๆเนี่ยมาผสมกันเรื่อยๆ จนทำให้ลูกของเขาเนี่ยมีลายจุดใหญ่ ๆ แบบนี้เห็นไหมทุกคน แล้วมันก็ดูสวยไปอีกแบบอ่ะ เห็นปะสวยมาก ซึ่งสองตัวเนี้ยลักษณะเด่นของเขาที่ทำให้เขาดูพรีเมียมเนี่ยก็คือจุดใหญ่ ๆ บนหน้าของเขานั่นเองนะครับผม อืม แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องสีกระดองก็ยังเป็นสีเข้มเหมือนเดิมเนาะ
ใช่บางตัวก็ต่ำอันนี้จะถูกถูกกว่า
สี บางตัวก็สว่าง
อันนี้สว่างอาจจะแพงกว่า
นี่ อันนี้สว่างก็จะแพงกว่านะ อ๋อเขาดูกันอย่างนี้นี่เอง คือผมไม่เคยเล่น Diamondback เลย ก็สว่างนี่คือแพงกว่านะครับผม
ครับครับ
ทุกคน albino Diamondback วันนี้คือมาแบบเป็นบุญมือมากเลยอะได้จับเต่าแพงๆหลายตัวมากเลย เสียวทำตกอยู่นะ อันนี้เป็น albino นะครับ เป็นเอ่อ ornate
ออนเนี่ยออนเนี่ย
ornate albino นะครับ ปกติเนี่ย ornate เนี่ยเป็นสายพันธุ์ของ Diamondback ที่ราคาสูงอยู่แล้วนะครับผม และตัวนี้ก็เป็น albino ด้วย ก็ไม่อยากจะประเมินราคานะ แต่ก็ประเมินไม่ได้ครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ not for sale นะครับผม ถ้าอยากดูก็เข้ามาดูกันครับ <laughs> อ่ะ ให้ดูตาน้องใกล้ๆหน่อย ตัวนี้เวลาเขากินอาหารนี่เขาเล็งโดนยังครับ กิน
อันนี้กินดีกว่าปกติด้วยเหรอ
เอ้าเหรอครับ
ใช่
คือผมอะมีความคิดว่าเต่าเผือกเนี่ยเขาจะกินยากกว่าเต่าชนิดอื่น แต่ว่าบางตัวก็กินเก่งเหมือนกันนะ ก็ไม่เข้าใจ
ใช่
ให้ดูความเนื้อขาวเนื้อชมพูของเขานะ มันดูแพงมากเลยอะมันดูแบบประเมินราคาไม่ได้จริงๆทุกคน อ่ะโอเค ถือว่าแบบถ่ายมาให้ดูกันนะเพลินๆนะ ใครกำลังแบบสนใจเรื่องเต่าน้ำนะ นี่แหละความฝันสูงสุดของผมเลย Diamondback นะ แล้วเป็น albino ด้วย <laughs> โอเคครับ ทุกคนที่นี่ไม่ได้มีแค่ Diamond Back นะ ที่นี่มี Diamond Map ด้วย หน้าตาเป็นยังไงตามมาดูกันเลย โห
เนี่ยอันเนี้ยมันอะ
ครับ
ลายเสียดาวเลย
ลายเหมือนเสือดาวเลยทุกคน
นะอันเนี้ยลายที่ลากผักสวยมากๆ
อันนี้ลายหน้าผากสวยมาก ทั้งสองตัวนี้คือเป็นเอ่อ Diamond Back เอ่อเป็น Diamond Map
แม็ก
Diamond Map โอ้โห อันนี้พ่อแม่เดียวกันไหมครับ
พ่อแม่เดียวกันหนึ่งหลุมออกมา ทุกตัวไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันบางตัวสวยมากอย่างนี้บางตัวธรรมดาก็มี
ครับ อืม คือทั้งสองตัวเนี้ยเป็นลูกผสมของเต่า Diamond Back กับเต่า Map นะ เป็น Black Knob Map หรือว่าเต่าเอ่อ Mississippi Map ครับ
อ่าเป็ดหนก
Black Black Knob ด้วย Black Knob คือก็สวยแล้วนะ แล้วมาเจอกับ Diamond Back ทุกคน แล้วดูดิ สิ่งที่ได้ออกมาคือ โห โคตรอลังการอ่ะ โคตรอลังการอ่ะ ยิ่งตัวเนี้ยผมชอบเป็นพิเศษเลยเพราะว่าลายเขาเหมือนเสือดาวมาก ต้องจัดนะต้องจัด ทุกคน Diamond Map นะ เมื่อกี้ที่เราไปจับใช่ไหมที่ตัวใหญ่ๆอ่ะเขามีตัวเล็กขายนะ ถ้าอยากได้ตัวสวยๆเหมือนตัวใหญ่ที่ให้ดูเมื่อกี้ ลองเอาตัวเล็กไปลุ้นได้ว่าแบบโตมาแล้วจะอลังการเหมือนเจ้าตัวที่ผมหยิบเมื่อกี้หรือเปล่านะ โอ
อันนี้คือลาย้สวยหน่อยคือลายใหญ่
ทุกคน
อันนี้มันจะมันจะเล็กกว่า
อ่ะ ถ่ายสามตัวเลย อย่างที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับผม ถ้าเป็นตัวที่ลายน้อยๆเนี่ย ก็ก็จะเป็นราคาที่แตะต้องได้นะ ซื้อไปเลี้ยงเล่นได้ แต่ก็ยังมีความสวยงามอยู่ แต่ว่าจะออกไปทางเต่า Map มากกว่าเต่า Diamond Back นะ ส่วนตัวที่มีความ Diamond Back ชัดๆเนี่ย เห็นไหมอันเนี้ยราคาก็จะสูงขึ้นหน่อย ซึ่งอย่างที่พี่เขาบอกนะว่าแบบมันตื่นเต้นมากๆเลยเวลาพ่อแม่เต่าผสมกันน่ะ ในหลุมนึงอ่ะลูกเต่าที่ออกมา จะไม่เหมือนกันสักตัวเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่สนุกและลุ้นมากๆนะกับการเพาะพันธุ์เต่านะครับผม อืม อันเนี้ยเนี่ยเป็นเคสตัวอย่าง อาจจะเกิดมาจากพ่อแม่เดียวกันก็ได้ แต่ไม่เหมือนกันสักตัว ราคาก็จะต่างกันไปนะครับผม สุดยอด Narrow Beach ตัวนี้ตัวนี้อาจจะดูคล้ายๆ alligator หน่อยไหมครับ
ใช่จุกมาก
ใช่ไหมดุดุนะทุกคนเห็นหน้าตาน่ารักแบบนี้เขาดุนะ
แข็งแรงมาก
แข็งแรงมากโอ้ยอันนี้ผมจับได้ไหมเนี่ย
ต้องจับตรงนี้
ได้ครับ แป๊บนะครับ ผมจับข้างหลังนะ
อืมระวังนะ
อุ้ยทุกคน
เจ็บ
ทุกคน ระวังนะตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับ Narrow Beach นะครับ หรือว่าที่ผมเรียกว่า Narrow Beach นะครับผม เป็นตระกูลเต่ามัสไหมครับ
ครับ
เป็นตระกูลเต่ามัสนะ ซึ่งที่บ้านเราก็มีเต่ามัสนะ ก็คือไอตัวที่มันเป็น Stinkpot Musk นะครับ ซึ่งตัวนั้นไม่ได้ดุนะ แต่ว่า แต่ว่าสายพันธุ์เนี่ย เห็นว่าหน้าตาเขาน่ารักแบบนี้นะครับผม ดุนะทุกคนดูดิทั้งคู่เลยอะ <laughs> ซึ่งผมว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะกับพวกที่ชอบเลี้ยงอ่า snapping alligator อะไรพวกนี้นะ แต่ถ้าเป็น snapping กับ alligator เนี่ยเขาอาจจะดูนิ่งๆหน่อย ถ้าอยากอะไรที่มันดูน่ารักขึ้นเนี่ย ผมว่า Narrow Beach เนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ก็จะได้ทั้งความน่ารักและก็ความเขาเรียกว่าความอะไร ความตื่นเต้นด้วยนะ ดูสิ ดูสิ ดูเขาจับ <laughs> ขอ close up หน้าใกล้ๆหน่อยได้ไหม ใกล้ๆ อ่า
เอา
อืม อืม อันนี้สาม อันนี้หลักหมื่น อันนี้สามหมื่นห้าเลยเหรอครับ อืม ถ้าตัวเล็กนี่เขาขายกันตัวเท่าไหร่รู้ไหมครับ มีตัว อ๋อ มีตัวเล็กอยู่ ใครอยากเห็นว่าตัวเล็กเขาหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับ เฮ้ย โห ตัวเล็กนี่ก็ อุ้ย ตัวเล็กนี่ก็หลักหมื่นแล้วอ่ะทุกคน เป็นเต่าชนิดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ชอบเต่าที่แบบเต่าฉก เต่า alligator อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่มัน up class ขึ้นมาหน่อย เออ ด้วยความที่แบบเขามีหน้าตาที่น่ารักนะ อ้วนกลมเหมือนแบบหมูเด้งอ่ะ เออ มีความหมูเด้งแต่ก็ดุอยู่นะ ดูดิ ทุกคน อันนี้เป็นเต่า Eastern Box นะครับผม ซึ่งเวลาโตมาเนี่ยเขาจะเหมือนกับเต่าหับไหม
เต่าไม่เหมือนเต่าหับไทยลายเขา
ลายเขาสวยกว่า
สวยกว่าเยอะตัวนี้แหละตัวแล้วละลายมันจะสวยตัวนี้ตัวนี้ไม่ค่อยสวยต่ำ
อืม อืม ยิ่งถ้าเป็นตัวผู้เนี่ย ลายจะเยอะกว่า ใช่ไหมครับ
อืม
ลายจะเยอะกว่านะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเอาภาพเขาตอนโตแปะไว้ให้ตรงนี้นะทุกคน จะได้รู้ว่าเวลาเขาโตไปเป็นยังไงนะ อันนี้คือตอนเด็กของเขานะครับผม
อืม
อืม โอ้ เขาเป็นเต่า เอ่อ ไม่ใช่เต่าน้ำ เป็นเต่าครึ่งบกครึ่งน้ำ
ครับผม
ครับ แล้วก็เลี้ยงในที่ชื้นไหมครับ หรือว่า
ก็เฉินเฉินเลย
เลี้ยงชื้นๆนะ เลี้ยงคล้ายๆ Chinese box
ใช่ใช่
อ๋อ คล้ายๆ คล้ายๆ Chinese box นะครับผม การกินก็น่าจะกินเป็น เอ่อ ผลไม้
ครับ
แล้วก็อาหารเม็ดทั่วไป
ใช่ใช่
อืม โอเคครับผม น่าสนใจนะทุกคน เป็นเต่าที่ถือว่ายังใหม่ในวงการเต่าอยู่นะ เพราะว่าส่วนตัวผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ในไทยนี่เขาเลี้ยงมานานยังครับในประเทศไทย
เออก็ส่วนน้อยนะ
ส่วนน้อยใช่ไหม เพราะผมมันเพิ่ง
เออ
เพิ่งเคยเห็นจริงๆเนี่ยปีสองปีนี้เอง
ใช่ปะคนไทยอาจจะยังเพาะไม่ได้
คนไทยยังเพาะไม่ได้อันนี้เพาะหรือนำเข้าครับ
อืม อ่าก็มีหลำเข้าบ้างก็มีบางตัวพอกได้เราเราก็พอกได้แล้ว
โอ้โห
อืม
อีกหนึ่งตระกูลของเต่ามัสนะครับผมก็คือเต่า Razorback นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาใหญ่ได้ประมาณไหนนะทุกคนอ่ะให้ดูความน่ารักของเขาก่อนดีกว่า นี่คือ Razorback ก็คือ กระดองเขาจะแหลมขึ้นแบบนี้เลย เหมือนเมล็ดอะไรสักอย่างอ่ะ อืม นี่นะครับ จิ๋วไหมจิ๋วไหมเป็นเต่าในตระกูลเต่ามัสนะครับ แล้วก็เขาสามารถโตได้ ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะ น่าจะใหญ่ น่าจะใหญ่พอสมควรเลยแหละ อืม ตัวนี้ราคา สี่พัน บาทนะ เข้าถึงได้ น่าไหม น่าจับไหมอันนั้นไม่ได้ ดูสิ ไปดูหน้าเขา น่ารักสุดๆไปเลย นี่คือตู้เต่า Red Cheek นะ แล้วก็ตัวที่เราเห็นอยู่ด้านบนเนี้ย ไม่ใช่ลูกเต่านะ ด้านบนที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือตัวเต็มวัยแล้วนะครับผม แล้วก็ให้ลูกแล้ว เราเห็นว่าตัวเต็มวัยเขาตัวใหญ่ขนาดเนี้ย อยากรู้ปะว่าลูกเขาตัวเล็กขนาดไหน ทุกคนดูมันจิ๋วมาก อ่ะดูนิ้วผม ดูนิ้วผมก็ดูตัวลูกเขาดิ เฮ้ย คือมันจิ๋วมากอ่ะ อันนี้เป็นเต่า Red Cheek นะ อยู่ในตระกูลเป็นเต่ามัสไหมครับ เป็นในตระกูลเต่ามัสนะ ซึ่งเต่ามัสส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยตัวใหญ่กันอยู่แล้วแหละ ใหญ่สุดก็จะประมาณนี้ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงเต่าตัวเล็กนะ เห็นคนถามกันเยอะมากแบบที่ซื้อเต่าอะไรไปดีที่แบบตัวมันไม่ใหญ่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกนะ ที่ผมแนะนำก็คือราคาก็ไม่ได้แรงมากนะ อยู่แบบหลักพัน ประมาณหลักพัน อืม ไม่ถึงหมื่น ลองเข้ามาดูได้ ผมว่าน้องน่ารักแล้วก็ เนี่ย อันเนี้ยคือพร้อมผสมนะ ถ้าใส่เพาะพันธุ์ก็เอาไปทำต่อได้เลยนะ จะได้ลูกน่ารักน่ารักแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อน ทุกคน ตัวนี้เป็นเต่าที่น่าสนใจมาก อันเนี้ยเขาเรียกว่าเต่าดำศรีลังกา นะครับผม เห็นไหม คือมันมีความคล้ายๆกับเต่านา ผสมเต่าแฮมมิลตัน <laughs> ผสมอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าน้องมาจากศรีลังกานะ หรือว่ามาจากแถบเอ่ออินเดียอะไรพวกนี้แหละ ดูสิ คือเขาจะมีความเป็นเอเชียที่สูงมากนะทุกคน แล้วก็เขาบอกว่าราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทเองนะ ใครอยากมีเต่าหน้าตาแปลกๆเก็บไว้ ก็มาดูกันได้นะครับผม อันนี้คือเต่าดำศรีลังกานะครับ อยู่ที่ร้าน God of Zoo นะครับผม อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมหยิบมาดูนะ ก็คือ สีหัวเขาจะแดงกว่า สวยไหม อืม โอเคครับ แล้วก็มีเป็นเต่าญี่ปุ่นนะ ผมว่า อันนี้เป็นเต่าญี่ปุ่นไซส์ใหญ่เฉยๆ น่าจะเอาพร้อมเอาไว้ผสมได้แล้วแหละ ผมดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง เป็นตัวเมียนะ ตัวเมีย ตัวเมีย แต่ว่ารู้สึกว่าลายเขาสวยมาก บางตัวก็มีติดสีส้มมาด้วย เหมาะสำหรับคนที่ชอบเต่าที่มีติดลายส้มนะ อืม ทุกคนมีกวางด้วย เพิ่งเคยเห็น
หมาปีหนึ่งแล้วถ้าเด็กปีใช่ไหม
ว้าวมาก meerkat นะทุกคน ช่วงนี้คือเต็มจตุจักรเลยอะ แบบเดินไปมุมไหนก็เจอแต่ meerkat นะ <laughs> ดูดูทุกคนครับตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ร้าน God of Zoo นะครับ เป็นร้านที่เต่าบกเยอะมาก แล้วก็มีเต่าอื่นๆที่ไม่ใช่เต่าบกผสมอยู่ด้วย อันนี้คือเต่า เขาเรียกว่าเต่ามะเขือเทศนะ ถ้าให้ผมเดาชื่อเขาน่าจะเรียกว่าเต่าเอ่อมาจินาต้า ตัวนี้น่าจะเป็นเต่าที่มาจากอินเดียนะครับผม ซึ่งอยากได้มานานละนะครับผม พี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่ามามาจินาต้า
มาไม่ใช่ครับมามาตากาลีนาต้า
มา มาตากาลินาต้านะครับ
ใช่ครับมาตากาลีนาต้า
ครับผม มาตากาลินาต้านะครับผมเป็นเต่าจากอินเดียนะ และภาษาไทยคนไทยเรียกกันว่าเต่ามะเขือเทศนะครับผม น่าสนใจมาก เขาไม่ใช่เต่าน้ำใช่ไหมครับพี่
ไม่ใช่ครับแต่เต่าเป็นเต่าชายน้ำครับอยู่
เต่าชายน้ำ
เปียกๆแต่ว่าไม่ไม่ว่ายน้ำ
น่าจะเลี้ยงคล้ายๆเต่าหับ กินผลไม้กินมาสุริได้
ใช่ครับ กินผลไม้กินแมลงเล็กๆได้
ครับผมครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากทุกคน อยู่ร้าน God of Zoo มาจัดกันได้สาย เขาเรียกว่าสายชื้นนะ ใครที่ชอบเต่าสายชื้นต้องมีเก็บไว้บ้านแล้วแหละ มากาลาจินาต้า และนี่นะครับทุกคนเต่าที่ใครหลายๆคนกำลังตามหานะครับ เต่าใบไม้เวียดนามนะตอนนี้ฤดูกาลใหม่มาแล้วนะครับผม มาเต็มตู้เลยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ พันหกร้อย บาทนะครับ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆนี่น่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย นะ อย่างตัวที่ผมจับมาเนี่ยเป็นตัวเมียนะทุกคนก็คือหางสั้นเห็นไหมแล้วก็ดูแข็งแรงมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยหางเขาก็จะยาวแล้วก็ใหญ่มากนะน่าจะเป็นตู้นี้ผมขอเปิดดูกันอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยนี่ทุกคนนี่คือตัวผู้นะ คือหางเขาจะใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นตัวผู้ที่ไซส์ดีมาก ผมว่ามีมีลุ้นเอาไปทำต่อได้เลยนะครับ ดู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 สิ นี่คือความแตกต่างของตัวผู้กับตัวเมียนะครับผม ใครที่กำลังตามหาเต่าใบไม้เวียดนามนะตอนนี้นะครับ มาได้นะ อยู่ในซอยตรงข้าม เจ เจ มอ อยู่ตรงปากซอยเลยนะครับผม มาดูได้ จบไปแล้วนะครับสำหรับการพาเดินช้อปปิ้งเต่าในสวนจตุจักรสำหรับเดือนพฤษภาคมนะครับผม ก็เท่าที่เห็นนะครับ เต่าน้ำก็ มีอยู่หลากหลาย แต่น่าเสียดายนะครับที่สภาพอากาศวันนี้คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่เช้าเลยนะครับ และสุดท้ายตอนเย็นก็ฝนตกแรงนะครับ ก็จะมีบางร้านนะที่เราไม่สามารถถ่ายมาให้ทุกคนดูได้นะครับผม ก็ รอบหน้าถ้ามีโอกาสก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาเดินเล่นกันนะ ถือว่า มีเต่าหลากหลายอยู่นะสำหรับใครที่อยากเลี้ยงเต่าน้ำนะ ตามมาดูกันได้ครับ แล้วก็ผมเห็นว่าเพื่อนๆนะถามมาหลายคนว่าเต่าใบไม้เวียดนามเนี่ยเอามาจากไหน ผมก็เคยตอบไปว่ามันมีเป็นฤดูนะ และฤดูนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมร้านหน้าเจเจมอไปเติมกันได้นะครับ เต่าใบไม้เวียดนามราคาไม่แรงเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนจบคลิปนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเต่าซ่ามหาประลัยด้วยนะครับผม คลิปหน้าเราจะมาอีกรอบเดือนไหน รอติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย